ประวัติหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ชีวิตและชาติกำเนิดขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านมีนามเดิมว่าศิลา นามสกุลนิลจันทร์ หรือชื่อเล่นหลวงปู่ว่าเด็กชายบิน เด็กชายบินหรือเด็กชายศิลา เกิดวันอาทิตย์ที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2488 ตรงกับวันขึ้น 11 ค่ำปีระกา ณ บ้านเบิด ตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ บิดาของเด็กชายบินชื่อนายแก่น มารดาชื่อนางน้อย นามสกุลนิลจันทร์ มีพี่น้องด้วยกันสี่คน ในปีพุทธศักราช 2488 บิดาและมารดาของท่านได้พาครอบครัวอพยพหนีความแห้งแล้งถิ่นทุรกันดารมาอยู่ที่บ้านซ้อง ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2498 ได้ย้ายภูมิลำเนามาอยู่ที่บ้านธาตุประทับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของมารดาของท่านเอง บ้านธาตุประทับมีชื่อเดิมว่าบ้านยางกระธาตุ ตำบลหมู่ม่น เดิมเป็นกิ่งอำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด เด็กชายศิลานิลจันทร์ หรือเด็กชายบิน มีอุปนิสัยชอบความสันโดษมาตั้งแต่เป็นเด็ก มักน้อย เป็นคนพูดน้อย หากไม่ซักถามก็จะไม่พูดกับใครเลย ไม่ชอบเล่นกับเด็กวัยเดียวกัน มีความชื่นชอบในเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ทางนิทานปรัมปรา ความเป็นมาของพระเถราจารย์ โดยเฉพาะเรื่องราวของพระคาถาอาคมต่างๆ มีความสนใจเป็นพิเศษ ยาท่านสิงห์สุภัทโท เจ้าอาวาสวัดธาตุประทับในสมัยนั้น ได้รับการถ่ายทอดความรู้จากยาท่านสิงห์สุภัทโท ทั้งการอ่านอักษรไทย อักษรลาว อักษรขอม หรืออักษรธรรมลาว ควบคู่ไปกับการซึมซับความรู้ทางพระปริยัติธรรมด้วยความตั้งใจ ทำให้เกิดมีความแตกฉานชำนาญในอักขระวิธีภาษาต่างๆ เด็กชายศิลานิลจันทร์ได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 12 ปี ภายหลังการสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา ได้เข้าบรรพชาเป็นสามเณรในปีพุทธศักราช 2500 ถือว่าเป็นหนึ่งในยุคกึ่งพุทธกาลในภัทรกัปของพระสมณโคดมพุทธเจ้า เด็กชายศิลานิลจันทร์ได้บรรพชา ณ บ้านธาตุประทับ ตำบลหมู่ม่อน อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมียาท่านทิมเป็นพระอุปัชฌาย์ และเข้าศึกษาพระปริยัติธรรม ณ สำนักเรียนวัดบูรพาภิราม พระอารามหลวง ตำบลในเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อครั้งที่ท่านอายุ 12 ปี เด็กชายศิลานิลจันทร์ สมัยเป็นสามเณรนั้น ได้มีโอกาสติดตามคณะออกจาริกไปนมัสการองค์พระธาตุพนม ในช่วงเทศน์บุญเดือน 3 ด้วยการเดินเท้า ครั้งนั้นหลวงปู่ศิลาได้เล่าว่า ได้เดินทางเท้าไปกับหลวงพ่อบ้านชาติ เพื่อจาริกไปนมัสการองค์พระธาตุพนม ถือว่าเป็นพระธาตุเจดีย์ที่สำคัญ โดยคติความเชื่อของคนในยุคโบราณของคนอีสาน ทั้งสองฝั่งโขงไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยและลาว การได้เดินทางไปสักการะพระธาตุพนมนั้นถือว่าเป็นกุศลแรงเป็นกุศลสูงสุด สามเณรศิลาจึงได้เดินทางไปกับคณะญาติธรรมเป็นเวลา 10 วัน ก็ได้ไปนมัสการองค์พระธาตุพนมในช่วงเทศกาลบุญเดือน 3 เมื่อครั้งถึงวัดพระธาตุพนมได้เข้าพักที่วิหารพระนอนทางทิศใต้ขององค์พระธาตุพนม กับพระครูธรรมธรรมธรอ่อนศรีศีลวันโน หรือหลวงปู่ศรีศีลวันโนนั่นเอง การที่สามเณรศิลานินจันทร์ได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปกับคณะเพื่อไปนมัสการองค์พระธาตุพนมนั้น ยังทำให้ท่านได้รับฟังคติธรรมคำสอนจากพระธรรมราชานุวัตรหรือหลวงปู่แก้วกันโตภาโส ครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระเทพรัตนโมลี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ตำบลท่าพนม อำเภอท่าพนม จังหวัดนครพนม ความตอนหนึ่งที่หลวงปู่ศิลาหรือสามเณรศิลาในขณะนั้นจำได้อย่างขึ้นใจว่า เมื่อฉันอาหารเสร็จแล้วอย่าทิ้งเศษก้างปลา ให้นำมาคั่วแล้วป่นละลายน้ำคลุกข้าวยังเป็นอาหารให้สุนัขกับแมวกินได้ คำสอนนี้ของพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรแก้วตันโตภาโส ทำให้หลวงปู่ศิลาเองได้เห็นคุณคำของอาหารที่โยมนำมาถวายแล้ว ได้ยึดถือความเมตตาต่อสรรพสัตว์ ยึดถือความมัธยะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปีแรกของการบรรพชาสามเณร สามเณรศิลานินจันทร์สามารถสอบปริยัติธรรมสนามหลวงประโยคนักธรรมชั้นตรีได้ สอบประโยคนักธรรมชั้นโทได้ในปีพุทธศักราช 2501 และสอบประโยคนักธรรมชั้นเอกได้ในปีพุทธศักราช 2503 นอกจากนี้ในปีพุทธศักราช 2504 เริ่มเข้าสอบบาลีสนามหลวง โดยสอบได้เปรียญธรรม 3 ประโยค ในปีพุทธศักราช 2506 ถือว่าเป็นมหาตั้งแต่เป็นสามเณรอายุ 18 ปี และในปีพุทธศักราช 2506 507 ก็สอบไล่ได้เปรียญธรรม 4 ประโยค จึงได้เป็นมหาตั้งแต่เป็นสามเณร สามเณรศิลานินจันทร์และเพื่อนภิกษุสามเณรได้พากันศึกษาพระปริยัติธรรมอย่างแตกฉาน ครั้งในปีพุทธศักราช 2509 เมื่ออายุย่างเข้า 21 ปี ภายหลังการเข้ารับการเกณฑ์ทหารแล้ว สามเณรศิลานินจันทร์ได้รับการอุปสมบท เป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมาวัดบูรพาภิราม ได้เข้ารับการอุปสมบทครั้งนี้ โดยมีพระราชปรีชาญาณมุนีพุทธาสิริวุฒโธ ครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระสิริวุฒิเมธีเป็นพระอุปัชฌาย์ได้ฉายาว่า สิริจันโท หรือผู้ที่มีความงดงามดั่งเช่นพระจันทร์วันเพ็ญ ในปีพุทธศักราช 2510 พรรษา 1 พระมหาศิลาสิริจันโท ซึ่งสอบไล่ได้เปรียญธรรม 5 ประโยค พร้อมกันนี้ยังได้รับการแต่งตั้งจากเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ให้เป็นครูสอนปริยัติธรรม ณ สำนักศาสนศึกษาวัดบูรพาภิราม โดยได้รับภาระสนองงานการจัดการสอนด้านศาสนศึกษาเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2515 สอบไล่ได้เปรียญธรรม 6 ประโยค และถือว่าเป็นพระมหาที่สอบเปรียญธรรม 6 ประโยคได้เป็นองค์แรกของจังหวัดร้อยเอ็ด และเป็นรูปแรกของสำนักวัดบูรพาภิราม ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์สำคัญที่จารึก ณ สำนักวัดบูรพาภิรามว่า พระมหาศิลาสิริจันโท เป็นพระสงฆ์รูปแรกของจังหวัดร้อยเอ็ดที่สอบเปรียญธรรม 6 ประโยคได้ ในการครั้งนั้น พระมหาศิลาสิริจันโท ได้เดินทางโดยรถสามล้อแล้ว ได้เดินทางต่อด้วยรถไฟไปที่สำนักวัดบวรนิเวศวิหาร เพื่อศึกษาเล่าเรียนและได้พบกับสหธรรมิกมากมาย ในปีพุทธศักราช 2516 ทางคณะสงฆ์มอบหมายให้พระมหาศิลาสิริจันโท ออกไปจัดการเรียนการสอนพระปริยัติธรรม ณ สำนักวัดนิคมคณาราม ตำบลแวง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด นอกจากนี้ให้ท่านทำหน้าที่บริหารงานคณะสงฆ์อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดด้วย แต่เนื่องที่หลวงปู่ศิลาท่านไม่พร้อมที่จะบริหาร แต่ท่านอยากจะหลีกหนีความวุ่นวาย อยากจะสันโดษ จึงขอตัววิเวกไปจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองดู่ ตำบลธงธานี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งการครั้งนั้นการออกธุดงค์ปลีกวิเวกขององค์หลวงปู่ศิลาท่านได้วิเวกไปที่อำเภอสังคม จังหวัดมุกดาหาร และเดินทางไปที่ภูเขาควาย เดินทางไปยังหลายๆ สถานที่ และได้ไปกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานมากมาย เช่น องค์หลวงปู่เทสก์ เทสรังสี วัดหินหมากเป้ง องค์หลวงปู่ฝั้น อาจาโร วัดป่าอุดมสมพร ในการครั้งนั้นที่องค์หลวงปู่ศิลาท่านเดินทางไปกราบนมัสการองค์หลวงปู่ฝั้น องค์หลวงปู่ฝั้นได้เรียกท่านเข้าไปว่า มหา มหา จะเอาทางปริยัติให้สุดก็ย่อมได้ แต่มหาจะกลายเป็นพระแบกใบลาน แบกพัด แบกยศ หาใช่ทางพ้นทุกข์ไม่ หลังจากหลวงปู่ศิลาได้รับโอวาทจากพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร หลวงปู่ศิลาได้เกิดความสลดในหัวใจ ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ย้ำสอนมาถึงการศึกษาปริยัติที่เพียงพอแล้ว หลังจากนั้นจึงควรที่จะไปหาหนทางพ้นทุกข์ นั่นคือการหาทางปฏิบัติเพื่อทางพ้นทุกข์ องค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทจึงปฏิเสธการรับภาระงานด้านการบริหาร หรือการขึ้นตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอหนองพอก ท่านจึงขอปลีกวิเวกออกไปจำพรรษา ณ วัดบ้านหนองดู่ ตำบลธงธานี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งครั้งนั้นองค์หลวงปู่ศิลาท่านได้จำพรรษาโดยการขุดหลุมลงไปในพื้นดิน ทำเป็นโพรงคล้ายถ้ำ เพื่อที่จะปลีกวิเวกและปฏิบัติสมถกรรมฐานภายในถ้ำที่ท่านขุดขึ้นมานั่นเอง หลวงปู่ศิลาปลีกวิเวกในถ้ำหลุมดิน จนชาวบ้านแถวนั้นเรียกท่านว่าหลวงพ่อหลุม ในการครั้งนั้น สถานที่วัดบ้านหนองดู่ ตำบลธงธานี จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อสิ้นพรรษาท่านก็ได้ขึ้นมาและพักจำพรรษาอยู่กับพระครูธวัชสันติคุณ หรือหลวงพ่อสมานธรรมกิตโต ซึ่งเป็นเพื่อนสหธรรมิก ถึงกระนั้นแล้ว พระมหาศิลาสิริจันโท ยังคงรับหน้าที่เป็นครูสอนพระปริยัติธรรมในสำนักเรียนวัดหนองดู่นั้นด้วยในระยะหนึ่ง ด้วยการที่พระมหาศิลาสิริจันโทได้มีความสนใจ โดยเฉพาะในพระคาถาวิชาอาคมต่างๆ ท่านจึงได้นึกถึงคำสอนของหลวงปู่สิงห์สุภัทโท ในครั้งที่เป็นสามเณร ได้กล่าวถึงสรรพวิชาอาคมของยาท่านปทุมฐานวโร ผู้ก่อตั้งวัดท่าประทับ ที่ได้ร่ำเรียนและคัดลอกมาจากหลวงปู่สำเร็จลุน ผู้ทรงอภิญญาแห่งนครจำปาสัก ท่านทราบว่าคัมภีร์ใบลานเล่มนั้นตกอยู่กับนายทองสุขยานู ผู้เป็นบุตรของหลวงปู่สิงห์สุภัทโท จึงเดินทางไปขอลอกและได้รับการร่ำเรียนมาด้วยตนเอง และได้รับคำชี้แนะจากองค์หลวงปู่ทองมาถาวโรอยู่เสมอ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้ไปเรียนวิชาและไปขอคำแนะนำด้านมูลกระจาย ด้านอักษรธรรม และวิชาอาคมกับองค์หลวงปู่ทองมาถาวโรว่า กว่าจะได้ไปแต่ละครั้งในสมัยนั้น หมายถึงปีพุทธศักราช 2515-16 การเดินทางแต่ละครั้งในการไปกราบครูอาจารย์จะต้องขายข้าวแห้ง ข้าวแห้งนั้นหมายถึงข้าวที่เกิดที่เหลือจากการบิณฑบาต แล้วเป็นข้าวเหนียวที่สามารถมาตากได้ ท่านต้องตากข้าวแห้งเพื่อที่จะขายให้กับพ่อค้าผู้รับซื้อนำไปเป็นอาหารสัตว์ รวบรวมปัจจัยได้จึงได้นำเงินเหล่านั้นไปจ้างรถสามล้อเพื่อที่จะไปร่ำเรียนวิชากับองค์หลวงปู่ทองมาถาวโร ซึ่งหลวงปู่ศิลาท่านยังกล่าวต่ออีกว่า องค์หลวงปู่ทองมาถาวโรนั้น ท่านโปรดฉันละมุดเป็นอย่างมาก เมื่อใดก็ตามถ้าท่านได้ซื้อละมุดเข้าไปถวายองค์หลวงปู่ทองมา ท่านจะอารมณ์ดีและกล่าววิชาอาคมต่างๆ ให้ท่านฟัง และได้เรียนรู้ครูพักลักจำตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ภายหลังจากการวางภาระหน้าที่ในการเป็นครูสอนพระปริยัติธรรมแล้ว หลวงปู่ศิลาได้ออกปลีกวิเวกครองสมณเพศด้วยความเรียบง่าย ในปีพุทธศักราช 2517 ท่านได้ออกจาริกธุดงค์ไปกับหลวงปู่สุเทพ วัดบ้านชาติ ตำบลนาสีนวล อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด และเลาะเลียบขึ้นไปตามฝั่งลำน้ำโขงเขตอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ซึ่งในขณะนั้นเป็นพื้นที่เคลื่อนไหวของผู้นิยมลัทธิคอมมิวนิสต์ด้วย แต่หลวงปู่ท่านไม่ได้มีความเกรงกลัวแต่อย่างใด คืออย่างไรก็ตามในการจาริกธุดงค์ของพระภิกษุในเขตพื้นที่สีแดงเช่นนั้น ได้รับการจับตาจากเจ้าหน้าที่รัฐ ผู้รับผิดชอบพื้นที่ว่าด้วยเรื่องความปลอดภัย หากเกิดการปะทะ โดยท่านและสหธรรมิกได้ร่วมเดินทางจากคำแนะนำของพันตำรวจโทพานคงคูณ ให้ไปพักที่ถ้ำแห่งหนึ่งบนภูเขา ครั้งเมื่อเหตุการณ์ปกติจึงจาริกไปที่อำเภอชมจังหวัดเลย ในการครั้งนั้นที่องค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านได้ไปพักโดยการขุดหลุมอีกตามเคย ณ ปัจจุบันนี้ ในสถานที่ที่ท่านได้ขุดหลุมแล้วก็ปลีกวิเวก นั่นก็คือวัดบ้านพรานเหมือนจังหวัดอุดรธานี หลวงปู่ได้พักจำพรรษาอยู่ที่นั่นถึง 3 พรรษา และปัจจุบันบริเวณหลุมที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้ขุดเพื่อที่จะพักเพื่อที่จะจำพรรษานั้น ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าพรานเหมือนนั้น ได้พาไปดูถึงจุดที่หลวงปู่ศิลาท่านได้ขุด และปัจจุบันนี้ก็ได้อนุรักษ์ไว้ หลวงพ่อเจ้าอาวาสได้พูดด้วยความภาคภูมิใจว่า สถานที่แห่งนี้เป็นสถานของการหลุดพ้นจากวัฏสงสารขององค์หลวงปู่ศิลา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสถานที่ตรงนี้ได้มีการสร้างกุฏิครอบไว้ และได้ปูแผ่นกระเบื้องทับบริเวณปากหลุมที่หลวงปู่ศิลาได้ขุดเป็นรูปสี่เหลี่ยม วันดีคืนดีก็ได้ยินคนตีฆ้องตีระฆังมาจากภายในหลุมนั้น เป็นที่น่าอัศจรรย์และขนลุกยิ่งนัก หากใครผ่านไปที่บ้านพรานเหมือนจังหวัดอุดรธานี แวะเวียนผ่านไปกราบสักการะสถานที่ที่องค์หลวงปู่ท่านได้พักแล้ว ก็ได้ภาวนา ณ สถานที่ตรงนั้นก็สามารถไปได้ ครั้งนั้นหลวงปู่ศิลาท่านได้เล่าว่า ตอนที่ท่านไปพักที่บนภูเขาที่บ้านพรานเหมือนนั้น ปรากฏในนิมิตเป็นนางฟ้าหรือนางอมนุษย์สามตนได้มาขอเกศาของท่าน เมื่อท่านได้รับทราบด้วยจิตด้วยฌานด้วยญาณของท่านแล้ว ท่านจึงได้ปลงผมและได้นำเกศานั้นไปวางไว้ให้แก่นางอมนุษย์ทั้งสามนั้นเพื่อเป็นการบูชา การครั้งนั้นหลวงปู่ศิลาท่านได้กล่าวว่า เมื่อท่านได้นำเกศาของท่านไปวางเพื่อมอบให้แก่นางอมนุษย์ทั้งสาม ภายในชั่วพริบตาเกศาที่ท่านนำไปวางไว้นั้นก็หายไป เมื่อองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้ออกจากบ้านพรานเหมือน ท่านก็ได้จาริกไปถึงเขตอำเภอปากชมจังหวัดเลย ด้วยสภาพความเป็นอยู่ของผู้คนที่ค่อนข้างอัตคัดและความแห้งแล้งทุรกันดาร อาหารไม่พอฉัน ไม่พอประทังสังขาร ไม่เอื้ออำนวยแก่การปฏิบัติธรรม องค์หลวงปู่ศิลาท่านจึงได้ตัดสินใจกลับลงมา และไปปฏิบัติธรรม ณ ถ้ำสุมณฑาบ้านพรานเหมือนจังหวัดอุดรธานี สถานที่แห่งนี้ท่านจำพรรษาวัดพรานเหมือนนี้ถึง 3 พรรษา หลังจากนั้นท่านจึงได้กลับมาจำพรรษาที่บ้านท่าประทับ หลังจากนั้นท่านจึงได้เดินทางจาริกมาที่อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดดังเดิม เมื่อครั้งท่านย้ายเดินทางมาจำพรรษาที่บ้านท่าประทับ ตำบลหมู่ม่อน อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งนั้นนางน้อยผู้เป็นมารดาของท่านได้เกิดการล้มป่วย ญาติพี่น้องได้ขอให้ท่านลาสิกขามาดูแลครอบครัว ท่านคิดหลายคืนหลายสัปดาห์ แต่การครั้งนั้น ท่านได้รับการรบเร้าจากครอบครัว บางคนก็ว่าท่านเป็นลูกอกตัญญูบ้าง บางคนก็ว่าท่านตัดช่องน้อยแต่พอตัว เมื่อได้รับความเย้าจากญาติของท่าน ท่านจึงได้ตัดสินใจลาสิกขาเพื่อมาปรนนิบัติมารดากำลังล้มป่วยอยู่ ณ ขณะนั้น โดยด้วยความที่ท่านเป็นมหาเปรียญธรรม 6 ประโยค เรียนสูงแล้ว ในยุคนั้น ท่านจึงได้บรรจุเป็นครูที่โรงเรียนบ้านท่าประทับ ในขณะที่ทำหน้าที่เป็นครูนั้น ได้เกิดความเมตตาสงสารนักเรียนที่ถูกตีด้วยไม้เรียว ท่านจึงเกิดความนึกคิดที่จะหวนสู่เพศบรรพชิตอยู่เสมอ หลังจากนั้น 2 ปี นางน้อยผู้เป็นมารดาของท่านได้เสียชีวิตลง ท่านจึงได้เกิดความสลดและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะเข้ารับการอุปสมบทอีกครั้งหนึ่ง การอุปสมบทครั้งที่สองของท่านนั้น ท่านได้อุปสมบทในปีพุทธศักราช 2522 เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ณ พัทธสีมาวัดมาลุวาคณาราม ตำบลพลับพลา อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระสมุทรเปรมประปุญโญเป็นพระอุปัชฌาย์ พระน้อยศีลวัณโณเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระปลัดสมานธรรมรักขิโตเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าสุริยจิตโต ระหว่างปีพุทธศักราช 2522 ถึง 2539 ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดโนนเดื่อบ้านโนนเดื่ออำเภอธวัชบุรี และวัดธาตุประทับอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด และได้เดินทางกลับไปกลับมาอยู่ณวัดนี้ เมื่อปีพุทธศักราช 2539 นางสุดาผู้ที่เป็นพี่สาวของท่านได้ล้มป่วยเป็นโรคมะเร็ง ขาดผู้ให้ความช่วยเหลือด้วยความอัตคัดยากจนของครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ และพี่สาวของท่านเป็นญาติคนสุดท้ายในวงตระกูลและครอบครัว นางสุดาได้ทำนาค้างไว้ การจะมาดูแลขณะที่ยังครองสมณเพศก็หาจะเหมาะไม่ ท่านจึงถูกคะยั้นคะยอจากพี่สาวให้ลาสิกขาบทเป็นครั้งที่สอง เพื่อออกมาทำหน้าที่ตอบแทนดูแลคุณพี่สาวเป็นระยะเวลา 8 เดือน หลังการเกี่ยวข้าวทำนาเก็บผลผลิตเสร็จ นางสุดาผู้เป็นพี่สาวก็ได้ถึงแก่กรรม ครั้งนี้ท่านได้ลาสิกขามาเป็นระยะเวลา 8 เดือน เมื่อเสร็จสิ้นจากงานศพเป็นที่เรียบร้อย ท่านจึงได้อุปสมบทอีกครั้งเป็นครั้งที่สาม ณ พัทธสีมาวัดแสงประทีป ตำบลหมู่มน อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ในวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2539 โดยมีพระครูวิธานสมณกิจเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการจันทร์โคสปัญโญเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระเผด็จผาสุโกเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าสิริจันโท พุทธศักราช 2539 พรรษาแรกที่ท่านจำพรรษาที่วัดธาตุประทับบ้านธาตุประทับอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด สลับกับการออกจาริกธุดงค์ไปจำพรรษาที่บ้านพรานเหมือนตำบลบ้านขาวอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สองแห่ง ด้วยวัตรปฏิบัติขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่มีความเรียบง่าย เป็นพระมักน้อยสันโดษ ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใคร ทำให้ผู้คนที่พบเห็นท่านจึงบังเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ถวายตัวเป็นศิษยานุศิษย์ ได้กราบอาราธนาให้ท่านจำพรรษา ณ ศาสนสถานเสนาสนะต่างๆ เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจอยู่เสมอ พุทธศักราช 2539 จนถึงพุทธศักราช 2559 ท่านได้จาริกไปที่บ้านหนองแซง ตำบลแจ้ง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ และได้จำพรรษาที่บ้านม่วงนา ตำบลม่วง อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ ปี 2562 ได้รับนิมนต์จากพระครูสุชาญโพธิคุณ เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาด หลวงปู่ท่านได้จำพรรษา ณ เขตธรณีสงฆ์หรือเราเรียกกันว่าสวนสงฆ์ของวัดโพธิ์ศรีสะอาดบ้านแกเป๊ะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ และในปี 2565 หลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้เดินทางพักรักษาตัวจากอาการโรคหัวใจขาดเลือด เมื่อรักษาอาการหายแล้ว ท่านจึงมีความเลื่อมใสในคณะสงฆ์ธรรมยุต โดยการที่ท่านได้เคยไปพักและไปเรียนพระวิปัสสนากรรมฐาน ณ สถานที่ต่างๆ ท่านจึงขอยติจากพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรโสภณ ศรีจันทร์ ปุญญโต วัดบึงพลาญชัย โดยท่านได้ยติทัญญีกรรมเป็นคณะสงฆ์ธรรมยุตในปี 2565 จากนั้นท่านได้สร้างวัดชื่อวัดพระธาตุหมื่นหิน โดยมีการสร้างเสนาสนะสงฆ์ และมีการสร้างพระธาตุเจดีย์ชื่อ พระธาตุเจดีย์หมื่นหินวชิรโสภณญาณ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านได้มอบทุนการศึกษา ได้สร้างโรงเรียน ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ สร้างโรงพยาบาล สร้างศาลาปฏิบัติธรรม สนับสนุนวิทยาลัยสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ จัดตั้งหน่วยกู้ชีพ จัดตั้งกองทุนเพื่อให้แก่สาธารณะ รวมแล้วนับร้อยล้านบาท ในความที่หลวงปู่ศิลาท่านเคยกล่าวว่า ในสมัยที่ไม่มี สมัยแร้นแค้น สมัยอดอยาก สมัยต่อสู้กับความไม่พร้อม ต่อสู้กับความอัตคัดขัดสน ในป่าในเขา ทุกข์นั้นแสนสาหัสเหลือเกิน แต่ที่ท่านผ่านมาได้ เพราะน้ำใจของชาวบ้านที่ได้เมตตาใส่บาตร เมตตาถวายภัตตาหารจนท่านรอดมาได้ถึงทุกวันนี้ ฉะนั้นแล้วเมื่อท่านมีลาภสักการะจากผู้คนมากมายให้ความเลื่อมใสศรัทธา ท่านจึงได้คืนสิ่งเหล่านั้นให้แก่สาธารณะ ให้แก่บวรพุทธศาสนา ปัจจุบันหากนับพรรษาหลวงปู่เมื่อ 2539 ท่านก็จะนับพรรษาใหม่ได้ 26 พรรษา แต่หากนับรวมถึงการอาศัยอยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสตร์ขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านก็อยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสตร์ตั้งแต่เป็นสามเณรมาถึงปัจจุบันก็มากกว่า 62 ปีแล้ว พูดถึงเรื่องราวของวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท สามารถที่จะกล่าวได้ว่าองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านได้แตกฉานในเรื่องของมูลกระจาย และในเรื่องของคาถาอักขระเลขยันต์ต่างๆ จนเป็นที่ยกย่องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆ รูป กล่าวถึงองค์หลวงปู่ศิลาว่า หลวงปู่ศิลาสิริจันโทองค์นี้ นอกจากตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่แล้ว ยังเป็นตู้คาถาอาคมอักขระใบลานเคลื่อนที่ด้วยเช่นกัน ย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช 2515 องค์หลวงปู่ศิลาท่านได้รับพัดเปรียญธรรม 6 ประโยค จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านจึงได้เขียนผ้ามหายันต์ขึ้นจำนวนทั้งสิ้นห้าผืน ผ้ามหายันต์นั้นรวบรวมสรรพวิชาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิชาสายเมตตามหานิยม คาถาสายคงกระพันชาตรี คาถามหาโภคทรัพย์ และมีจำนวนอักษร ณ ผ้ามหายันต์นั้นเป็นหมื่นๆ ยันต์หมื่นๆ ตัวอักษร โดยมีการเขียนเป็นอักษรคำลาว ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาโบราณได้อ่านและวิเคราะห์ภาพมหายันต์ขององค์หลวงปู่ศิลานั้น ได้กล่าวว่า องค์หลวงปู่ศิลาท่านมีความเป็นปราชญ์อย่างสูง เพราะเนื่องจากยันต์หรืออักขระคาถาที่ท่านเขียนลงไปในภาพมหายันต์นั้น มีการซ่อนเงื่อนซ่อนกล และเป็นคาถาหลวง คาถาชั้นสูงหาใช่คาถาทั่วไป มีการซ่อนกลซ่อนเงื่อนเพื่อที่จะไม่ให้ใครก็ตามที่มีปัญญามากหรือปัญญาน้อยอ่านกลของท่านได้ ถือว่าเป็นผู้เฒ่าหวงวิชาและเป็นผู้เฒ่าที่มีความเป็นปราชญ์สูงมาก องค์หลวงปู่ศิลาท่านได้เลือกเอามหายันต์ที่มีความงดงามที่สุดสองผืน นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และอีกผืนหนึ่งได้ถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยมีหลักฐานจากหนังสือตอบกลับของเจ้ากรมสื่อสารทหารอากาศ พลอากาศเอกหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ ความว่า นมัสการพระมหาศิลาสิริจันโท ตามที่ผมได้รับยันต์สองผืน ณ วันที่ 6 พฤษภา 2515 นั้น ได้คลี่ดูแล้ว ได้จารึกถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้ทั้งสองผืน ดังนั้นกระผมจึงได้มอบแก่พลเรือเอกหม่อมเจ้าการวรรณดิศ ดิศกุล สมุหราชองครักษ์ เพื่อนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามความประสงค์ของท่านผู้สร้างแล้ว จึงนมัสการมาด้วยความเคารพ พลอากาศเอกหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ เจ้ากรมสื่อสารทหารอากาศ ลงวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2515 ตำรามหายันต์นี้หายสาบสูญไปทั้งสิ้นสองผืนจากห้าผืน สองผืนที่สวยที่สุดได้นำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 อีกผืนหนึ่งให้ลูกศิษย์วัด และอีกสองผืนได้อันตรธานหายไปไม่ทราบว่าไปอยู่แห่งใด ซึ่งหลวงปู่ก็ยืนยันว่าท่านได้เขียนขึ้นมาห้าผืน ปัจจุบันองค์หลวงปู่มาพักสถิต ณ วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ในช่วงระยะนี้จึงขอประกาศการเข้าสักการะเป็นเวลาสองช่วงคือ 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาที และ 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา และพักงดเข้าสักการะทุกวันจันทร์ ขอให้สาธุชนมาตามเวลาที่กำหนดเพื่อรักษาธาตุขันธ์องค์หลวงปู่